ให้กำเนิดเจ้ามา ด้วยรักที่แสนยิ่งใหญ่ ก่อเกิดสายใยผูกพัน และเวรกรรม อันใด ต้องให้เราพรากจากกัน แยกทางเราห่างอย่างนี้ ถึงเจ้าจะเกลียดชัง ความรักแม่สักเท่าไร ผลักใสแม่ไปกี่ที แม่ไม่เคยโกรธเลยแค่ห่วงใยและหวังดีเพราะแม่รักเจ้านี้เต็มหัวใจ สายเปลแม่แกว่งไกวเหมือนหัวใจ จะขาดที่ไม่อาจอุ้มชูลูกไว้แนบกาย ไกลแค่เพียงเอื้อมคว้าแต่ดึงมาไม่ได้ ฝากรักแทนหัวใจที่แม่ มี แม้กระทั่งชีวิต แม่นี้ก็ให้เจ้าได้ ปกปักพร้อมตายแทนลูกนี้ ขอเพียงลูกปลอดภัยสุขสบายและอยู่ดี หัวใจแม่คนนี้คงตายตาหลับ สายเปลที่แม่มีคือความรักเรา
สนับสนุนโดยซิตราสูตรใหม่ผสานซุปเปอร์คอลลาเจนวิตซีผิวดูออร่าตัวจริงซิตราอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตรู้สึกได้ว่าดีจริงตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ค่ะ
นี่เพื่อนเอมจ้ะ
สวัสดีครับคุณแม่
คนบ้านนี้อีกแล้วเหรอ จองเวรจองกรรมกันตั้งแต่ชาติปางไหน
นี่แกเข้ามาอ่านพินัยกรรมของฉันถึงในห้องเลยฮะนางนุชแกมายุ่งเรื่องของฉันทำไมฮะ คุณมันรักแต่ตัวเองสักวันหนึ่งคุณจะไม่เหลือใครเลยนางนุชบา
คุณย่าครับ เรากลับมาอยู่บ้านกันแล้วนะครับคุณย่า คุณย่าใกล้จะหายแล้วนะครับ
คุณท่านคะ อีกไม่กี่วันเนี่ยคุณวินก็กลับมาแล้วนะคะ ดอกปีบอยู่ด้วยตลอดนะคะ
ซองนี้คือยานอนหลับ ส่วนซองนี้คือยากล่อมประสาท กินแล้วจะมีอาการซึมเหมือนคนเมายา คนขายกำชับมาว่าอย่าใช้มากอาจจะช็อกตายได้
ดี ทำงานได้เร็วมาก แต่ถ้าเรื่องค่ายภาวินมันจะเร็วแบบนี้ได้เนี่ยมันจะดีกว่านี้นะ
ตอนนี้มันก็ทำงานกับคนหลายคนรวมถึงตำรวจด้วย คือผมยังหาโอกาสจัดการนั้นไม่ได้
งั้นถ้าต่อไปเนี่ย ฉันมีอะไรเดี๋ยวฉันจะเรียกใช้ละกัน หวังว่ากำนันมงคลเนี่ย มันคงจะไม่บ่นให้ล่ะ
ผมไม่ใช่คนของกำนันมงคล ถ้าเงินถึง ผมรับหมด ตอนนี้กำลังร้อนเงินด้วย ถ้าเกิดมีอะไรเล็กใช้ได้นะครับ เพราะเด็กๆพวกผมเยอะ
ค่อยๆตายไปทีละนิดแล้วกันนะ อีแก่ แกนี่มันลำเอียงที่สุดเลย นักต้นเว้ย คุณมันรักแต่ตัวเองเห็นแก่ผลประโยชน์ของตัวเองสักวันหนึ่งคุณจะไม่เหลือใครเลยนางนุสบา
อะไรนะครับจะให้ผมไปรับตำแหน่งแทนคุณย่าเหรอครับพ่อ
อืม พ่อไม่อยากบังคับแกนะ เพราะรู้ว่าแกไม่อยากทำ แต่แกก็รู้นี่ว่าคุณย่าเนี่ยอยากให้แกมาทำหน้าที่แทนมากแค่ไหนแกรู้ใช่ไหม
ผมทราบครับ
และอีกอย่างทางบอร์ดบริษัทเนี่ย ทีแรกเขาบอกว่าจะรอนะ รอคุณย่ากลับไป แต่นี่มันก็นานแล้ว วิน เพราะว่ามันถึงเวลาแล้วนะลูก ลูกหนีมันไม่ได้แล้ว
ลูกไม่อยากทำอ่ะคุณจะไปบังคับลูกทำไมคะ
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงอะคุณก็เห็นสถานการณ์อยู่นี่
ก็ตะกิดยังไงล่ะคะคุณ นี่คุณแม่เคยบอกฉันนะคะว่าตะกิดเนี่ยเหมาะสม คุณก็เห็นแล้วนี่ว่าตอนที่ตะกิดช่วยแก้ปัญหาที่ห้างเนี่ยตะกิดทำได้ดีขนาดไหน
พ่อครับ ถ้ากฤษจะเข้ามารับช่วงต่อจากคุณย่า ผมยินดีนะครับ
พ่อว่ามันไม่น่า
คุณ ตะวินน่ะเขาอยากเป็นทนายช่วยเหลือคนนี่คุณเป็นพ่อภาษาอะไรคะ แทนที่จะให้ลูกเนี่ยทำความฝันของตัวเองเอาแต่จะขัดขวางอยู่ได้ ไม่อยากเห็นลูกมีความสุขหรือไงคะ
โอเค
ได้ครับ
ดำเนินงานต่อได้เลย
ได้ครับผม
อ้าวสวัสดีครับคุณทนาย
ภาวิน
เอาละไปเชิญครับไป
ถ้าเอมยังตัดใจจากพี่วินไม่ได้ โอกาสของเราคงไม่มีแน่ มีอะไรหรอน้องกิ่ง
กิ่งเครียดอะค่ะ อยากหาคนคุยด้วย
ถ้างั้นเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปหา
กิ่งอยู่ที่ร้านกาแฟค่ะ ที่เดิม
พี่กฤษ กิ่งชวนพี่วินไปดูแหวนกี่รอบพี่วินก็ไม่ไปอ่ะ วันนี้นัดกันไว้ว่าจะไปดูฤกษ์ พี่วินก็เลื่อนกิ่งอีกอะ ถ้าไม่มีคุณย่าคอยช่วย กิ่งว่างานมั่นของกิ่งกับพี่วินล่มแน่ค่ะ กิ่งทำดีกับพี่วินเท่าไหร่ พี่วินก็ไม่สนใจกิ่งเลยอะ พี่วินยังคงรักแต่หมวดเอม กิ่งจะทำยังไงดีอะพี่กฤษกิ่งจะทำยังไงอะ ช่วยกิ่งนะ
อ้าวตะกิดมาได้ไงลูกวันนี้ไม่ทำงานเหรอ
คุณแม่ครับ ผมมีเรื่องร้อนใจ ต้องการคุยกับคุณแม่เลยครับ
เดี๋ยวเธอออกไปก่อนนะ มีอะไรเหรอลูกถึงขั้นต้องรีบมาจากสุพรรณเลยเนี่ย
คุณแม่ครับ คุณแม่สามารถเร่งให้พี่วินกับน้องกิ่งเนี่ยแต่งงานกันได้ไหมครับ
อะไรกันลูกตะวินกับหนูกิ่งยังไม่ได้มั่นกันเลยนะ
แต่ว่า คุณย่าประกาศไปแล้วนะครับว่าจะไปขอน้องกิ่งให้พี่วินน่ะ
<laughs> นั่นมันก็ใช่แต่ว่าตอนนี้คุณย่าไม่สบายอยู่
มันจะไม่ทันนะสิครับ ตอนนี้ พี่วินกลับไปทำงานที่สุพรรณแล้วนะครับ
แล้วทำไมอ่ะลูก
ผมชอบเอมครับ
นี่ลูกไปชอบเขาได้ยังไงอะแล้วไปชอบเขาตั้งแต่เมื่อไหร่
ผมรักเอมมานานแล้วครับ แล้วผมก็ตัดสินใจแล้วด้วย ว่าผมจะคบกับเอม แต่ว่าผมระแวงพี่วินน่ะ กลัวว่าพี่วินจะกลับไปคืนดีกับเอมอ่ะ คุณแม่ครับ คุณแม่ช่วยผมหน่อยนะ คุณแม่เร่งให้น้องกิ่งกับพี่วินเนี่ย รีบๆแต่งงานกันไปเถอะ นะครับ ผมรักเอมมานานแล้วครับ แล้วผมก็ตัดสินใจแล้วด้วย ว่าผมจะคบกับเอม
นี่นางเด็กเอ็มนี่มันมีดีอะไร ทำไมถึงได้รักกันทั้งพี่ทั้งน้อง พอดีว่าน้าเนี่ยมาทำธุระเรื่องที่แถวนี้นะจ๊ะก็เลยพักที่นี่คืนหนึ่ง แล้วก็เลยอยากชวนพวกเราทุกคนเนี่ยมาทานข้าวด้วยกันหน่อย
งั้นมื้อนี้ผมเป็นเจ้ามือเองนะครับ
วิตายแล้วได้ยังไงน้าเป็นคนชวนน้าก็ต้องเป็นเจ้ามือเองนะ มาเดี๋ยวเรามาดื่มกันหน่อยดีกว่า มาพวกเรา ดื่มกันหน่อยดีกว่าไม่ได้เจอกันตั้งนานแล้ว มาแล้ว ชนจ้า
เอ่อถ้างั้น ผมขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ อืม รสชาติดีนะครับ ฮัลโหลเอม ตอนนี้กิจมารอที่ร้านอาหารในรีสอร์ทแล้วนะ รุ่นพี่ที่เขาจะปรึกษากฎหมายแล้วเขามาแล้วด้วยอะ
จากกรีดเอมถึงแล้วกำลังจะเดินเข้าไป
โอเค เฮ้ย แก้วเดียวนี่มันแรงขนาดนี้เหรอวะ คุณแม่จะทำไงต่อไปเนี่ย
และนี่งานมั่นของเราสองคนเป็นยังไงบ้างจ๊ะ วินได้คุยกับคุณพ่อของหนูกิ่งหรือยัง ถ้าเกิดว่ามีอะไรให้น้าช่วยได้เนี่ยบอกน้าได้เลยนะไม่ต้องเกรงใจ นะจ๊ะน้ายินดีช่วย